แน่มันสิหลอกให้ไปติดลม ไปแม่เถ้าแก่อยู่แล้วนั่น แรง <laughs> จมวันนี้ โอ้ย <laughs> อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าถ่ายคลิปก่อน งานก็ต้องเฮ็ดคลิปก็ต้องถ่ายอีกบ้านนี่ ซูกี้ อย่าหอก แฮ่แน่ลืม ฮะ ยกดำบ่ เมื่อ <laughs> กันสิมาถ่ายคลิปให้กันครับ <laughs> ใส่ยนต์ อันใดวะยกดำ จำบ่ได้ ขี่บ้านเราจะคล้องอีกบัดนี้เอ้า นะ <laughs> ให้บ่กินหนึ่ง โอ้ยจะแม่นลำบาก โอ้ย แบบใดนี่ <laughs> เถียงกัน โอ้ย คนสิยังมาถ่ายคลิปมาให้กันครับ <laughs> เอา บ่ไป เออเนาะ ยัง อันคนที่ยังไม่ได้คลิปมาใส่กันขับรถคนตีนี่ลีวะ เอาเลยบ่ ข้าม
เอา โอ้ มันต้องดีนไหม ขนาดไปแล้ว รถติดหายเลยอ่ะสองพี่บาทนี่ เอาดินออก โกดินเขาว่าสิถอยมาเอง ทบอยู่อย่างไรวะ โอ้ยเนาะ บ้าเอาหนู ดีแด้ดีแด้ ดีแด้ เอาใส่เท่าแก่แล้ววันนี้เอายกดำ ไอ้ไฮโพสเนี่ยดำชนยวง ไปสเก็ตเลย เร็วเร็วเร็ว ไปยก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  เอาไป เออน่ะเออน่ะ ว่าไปวะเอาลงเอาลง โซอยู่รถตาตามน คือไหน ข้าจะดีไฟท้าย
แอดเฮปลึบ ดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวพอพอ ได้ พอพอ ดันตูเลย
ปิดแน่นกหู
ลงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้มันลอย
งานนี้เถ้าแก่ขุดเองครับ
ไปเลยเหมือนน่ะ เจ๊งเลย
ก็เยี่ยมพวกโรคเลยเหรอ ไอ้น้อง
มันไม่ฮะอย่างนี้พี่
สุดสุดยอดเลยลุงสุดยอดเลยลุง
สนุยแซ่ หยอบ
เอามานี่หน่อย
เดี๋ยวเสร็จ
ดีดไปด้วยนะให้ลอยทางนี้ก่อน
ติดตามไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอะไร ฮะ
ฮะ
ติดตามไอ้หนุ่มอะไร
ไหน
นี่ ฉายาไอ้หนุ่มอะไร
เอาลงเอาลงก่อนแน่เอาลงดีดไหม
นุ่มเงินพาน
ดีดฟังแน่เราเอา
ช่องไอ้หนุ่มหนุ่มหนุ่มเงินพาน
โอเคพี่บาท โอเคพี่บาทอะไร
รถรถไถรถไถมาเอาซิ่งสปริงขาด
ดูสไตล์การขับรถไถสุดยอดเซียน
โอ้ นวมแล้วนะ
ดิด
ไปดึงไปดีหน่อย
ไป <laughs> แต่ลงมาดีดเอง <laughs> โอเคโอ ไม่ไป งานเหนื่อย นี่รอยมุกจมรอยปอนจม นี่คามจมอ๋อเท่าแกโอ้เท่าแกเพิ่นวะอ่าในหน้าให้เอาหัวเข้าไปอู้เคยเคยเคยจะเข้าไปจมอีกเลยในหน้าเลยชอบโบกให้มาจม โอ้ยเล็กตีหัวซะเนาะ นี่เท่าแก
ดีนะมันติดตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรกันติดไหนแจ๋ว
เท่าแกลุยเองเลยใช้ใครไม่ได้ทำเอง <laughs> ยอมแล้ว เอ๊ะ ยืนให้กำลังใจบ่ซอยเท่าแกนี่
นี่จะนี่จะจะ
ดึงเอานั่นโซ่
โซ่เพิ่นก็เอาไป
คุณดูกับลุงมนลุงมนมาล่ะ
โซ่อยู่ให้
ลุงมนลุงมน
เอาคืนนี่เลยพี่
เอาไป จวดจวด
อะไรลงอะไรลง
สุดยอดเลยลุง
แต่ละคนยอมแล้ว หน้าฝน
ใส่เกียร์แปดเลย เกียร์แปดเกียร์แปดแอนแฮปลึบ
แฮดบึ้บบ่ เดี๋ยว โต ลันเกิน สุดยอดเลย แล้วมุกจะถอยไปเทตรงไหนนี่ มุกจะถอยไปเทตรงไหน ก็ตอนแรก ในนาว่าให้ขี่เป็นอู้สาวนู่ นู่สาวอู้หนูเห็นไหมเอออู้สาวว้า ไหนไหนน่ะ มีการบอกให้หัวเขาไปจมแล้วหัวเขาไป